สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกิตติพยากรณ์นะครับ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาให้กับราศีมังกรนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือราศีมังกร หรือใครที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกรก็เข้ามาชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ดูดวงให้กับราศีมังกรประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เกี่ยวกับความรักนะครับว่าคนที่โสดเนี่ยจะมีโอกาสเจอคู่ไหม หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน สำหรับคนที่โสดนะครับ ใครที่โสดจริงๆนะ ไม่ใช่แบบโสดแล้วว่ายังคบหาหรือมีแฟนเก่าอยู่นี่ถือว่ายังไม่โสดนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่โสดจริงๆเรามาดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน ขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะ เรียกเลือกไพ่ก่อนแป๊บหนึ่ง ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้าให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายด้วยนะครับว่าดวงชาวราศีมังกรเนี่ยผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นดวงชะตานั้นเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าคนที่โสดจะมีโอกาสได้พบรักใหม่ไหมสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นอย่างไรในการดำรงชีวิตอยู่ของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ มาดูกัน ใบแรกเลยนะครับที่ได้ก็คือได้ใบแฮงแมนนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรนะครับ ใบที่สองได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ใบที่สามได้ไพ่แปดดาบ ใบที่สี่ได้ไพ่แปดไม้กระถานะครับ แล้วก็ใบที่ห้าได้ใบสามถ้วยนะครับ ใบสามถ้วย ก็ถือว่าเป็นใบสวยเหมือนกันนะครับ แต่ดูจาก ใบแรกๆนี่รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนโสดของชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงนี้ช่วงของเดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเป็นอย่างไรนะครับ มาดูกันเลย ความรู้สึกตอนนี้นะครับสำหรับผู้ที่โสดเนี่ยรู้สึกว่า ความรู้สึกนี่มันไม่อยากจะมีเลยปัญหา คือพูดง่ายๆว่าเคยมีความรักนะ เคยเจอความรักที่แบบกดดันอะไรมากๆ ก็ยังมีมีมีความเจ็บปวดหรือรวดร้าวอยู่นะครับ คือ เป็นรักที่ไม่ได้ดั่งใจ เป็นรักที่มีเงื่อนไข เป็นรักที่ อ่าเหมือนกับมีความกดดันอะไรหลายอย่างนะที่ที่เคยผ่านมาในความรู้สึกลึกๆนะครับ ที่เคยมีความเจ็บปวดรวดร้าวนะครับ เป็นรักที่ทรมานอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์นี้ก็เหมือนกับว่า ยัง ยังมียังอยู่ยึดติดกับอดีตอยู่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วตอนนี้คุณก็กำลังอยากจะเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ นะเป็นเป็นลักษณะแบบว่าถึงแม้จะมีโควิดมีโรคอะไรระบาดก็จริงแต่ว่าคุณก็ ยังสามารถที่จะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับนะจะมีโชคการเงินนะจะได้ทำงานที่อาจจะไม่ได้คาดคิดหรือเป็นนายหน้าไปติดต่อไปอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีครับเกี่ยวกับเรื่องของเงิน หรืออาจจะเป็นนายหน้าขายที่ก็ได้นะครับแต่ในความในปัจจุบันเนี้ยในเรื่องของความรักของคนที่โสดเนี่ยก็ยังแบบว่า อาจจะเพิ่งเลิกกับคนอื่นมาหรือมีความสัมพันธ์ที่ที่ผ่านมาแล้วมันเจ็บปวดมันฝังใจมันเคยทรมานมันอะไรคุณก็ไม่อยากจะเจออีกอะไรประมาณนั้น แต่เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้ก็เลยว่าเร่งรีบในเรื่องของการสร้างฐานะเรื่องของการหาเงินมากกว่าในตอนนี้นะครับส่วนในเรื่องของความรักของคนโสดในระยะนี้อาจจะมีการแชทคุยกันนะครับทาง Facebook บ้างทาง ไลน์ บ้างนะครับติดต่อกันหรือว่าเพจอ่าหรือว่าแอปหาคู่ต่างๆก็จะมีนะครับก็จะมีการพูดคุยในในด้านของโซเชียลมากกว่าที่จะ พบหน้ากันแต่คุณก็มีความคาดหวังว่าในโซเชียลนี้อาจจะเจอเนื้อคู่ที่คุณ ถูกใจก็ได้ประมาณนั้นนะครับตอนนี้คุณก็เลยจัดการเขาเรียกว่าพูดคุยตามโซเชียลนี่ไปหลายๆคนเลยไม่ใช่แค่คนเดียวนะคุยกันแบบเขาเรียกว่าเจอคนนี้ก็คุยคนนั้นก็คุยเขาเรียกว่ารักเผื่อเลือกหรือว่าลองลองลองพูดลองอันนั้นกันอยู่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของความรักนะครับอันนี้สำหรับคนที่โสดนะครับของชาวราศีมังกรครับผมอ่าก็ผ่านไปสำหรับคนที่มีอ่าคนที่ยังโสดนะครับเดี๋ยวมาดูคนที่มีคู่บ้าง นะขออนุญาตจารย์สับไพ่แป๊บหนึ่ง ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คนที่มีคู่อยู่เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรยังหวานแหววกันไหมหรือมีปัญหาอะไรยังไงก็เรามาดูกันนะครับขออนุญาตจับไพ่นะครับใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้านะครับ มาดูกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งใบที่สอง สำหรับชาวราศีมังกรนะครับผู้ที่มีคู่อยู่นะครับ ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ใบแรกเลยนะครับได้ใบเก้าเหรียญใบที่สองได้ควีนถือดาบนะครับแล้วก็ใบที่สามก็ได้ไพ่หกกระทาหรือหกไม้เท้านั่นเองนะครับใบที่สี่ก็เป็นไพ่สี่เหรียญแล้วใบที่ห้าเป็นใบหกถ้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มีคู่อยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับ ความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับคุณก็รู้สึกว่า มันยังดูแบบ คลุมเครือดูแบบนิ่งๆดูแบบยังไม่ค่อยชัดเจนอะไรมากมายอะไรอย่างนั้นนะคุณก็ยังเลยรู้สึกว่ายังงงเงา ยังเปล่าเปลี่ยวถึงมีก็ดูยังดูเหมือนก็ยังไม่ชัดเจนดูเหมือนมีก็ยังเหมือนไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ด้วยสถานการณ์ของภาระต่างๆที่คุณมีอยู่ที่คุณจะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องงานเรื่องอาชีพเรื่องชีวิตความเป็นอยู่หลายๆอย่างก็ยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความรักคุณนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ว่า คนที่คนคบหาเนี่ยก็แค่ได้แบบ ก็ยังแบบไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่พัฒนาไปมากมายไปกว่านั้นนะครับต่างคนต่างเขาเรียกว่ายังยังประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ถึงแม้อาจจะมีเวลาให้กันไม่ค่อยมากก็จริงแต่ก็ยังประคับประคองเพราะว่าก็มีความผูกพันอยู่บ้างอาจบางคนอาจจะเจอเพื่อนนะคบกันเป็นเพื่อนแล้วก็กลายเป็นมาเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะครับก็มีความสุขความสัมพันธ์ในตรงนั้นที่ยังยึดกันอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะต่างคนต่างทำงานเพราะฉะนั้นก็เลยความรักเนี่ยก็เลยมันไม่ได้พัฒนาไปมากแล้วก็ไม่ไปน้อยนะครับก็อยู่ระหว่างแบบเขาเรียกว่า ประคับประคองกันไปนะอันนี้สำหรับผู้ที่มีคู่กันอยู่นะครับลักษณะงานลักษณะความรักก็เลยกลายเป็นแบบเฉยๆนิ่งๆไม่หวือหวาไม่อะไรมากมายแต่ก็ยังรักกันอยู่นะแต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่านั้นเองครับผมอ่า อ่ะก็ผ่านไปนะครับสำหรับสำหรับคนที่เกิด ราศีมังกรนะครับดวงความรักประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของผมอาจารย์กิตินะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้มา อย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนให้มีความสุขสมหวังในความรักทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับผม